เรามาภาวนาเพื่อจะให้ใจของเราอยู่กับลมจริงๆไม่ใช่ว่ามาเที่ยวดูแล้วก็ไปที่อื่น ต้องอยู่นานๆจึงจะรู้จักเขา และอยู่นานๆใจของเราจึงจะปล่อยวางภาระทั้งหลายได้ ไม่งั้นใจของเราก็อยู่ในความคิดของตัวเองตลอดเวลา จะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เพราะเป็นความคิดของเรา ไหนๆเราคิดขึ้นมาก็ต้องเป็นของเราคิดอย่างนั้น ลืมบางทีว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก ถ้าเราอยู่ในความคิดก็เหมือนเราอยู่ในรองเท้าเก่าๆก็แต่ว่ามันรู้สึกมันสบายดีเพราะมันเคยชิน แต่ถ้าว่าเอาเท้าออกจากรองเท้าบางทีเราเห็นว่ารองเท้ามันทำให้เท้าของเราเบี้ยวไป โดยไม่รู้สึก ต้องหารองเท้าใหม่ จึงจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพของเรา จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราอยู่ในความคิดตลอดเวลามันก็ไม่รู้จักเลย ว่าอะไรดีไม่ชั่วก็โทษเราเราเราเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นต้องมีที่ยืน ต่างหากจากความคิด ท่านจึงให้จิตของเราอยู่กับลมหายใจเข้าออก อย่าให้มันวอกแวกไปที่อื่นให้อยู่นานๆ จนเคยชินกับความสุขความสบายที่เกิดขึ้นในใจของเราไม่ต้องคิด พอถึงเวลาที่จำเป็นที่จะลองคิดเราก็คิดได้แล้วก็เห็นความคิด ชัดขึ้นมาว่ามันจะพาไปทางไหน ก็ความคิดบางอย่างท่านก็บอกว่าพาไปถึง เปลวถ่านหลุมถ่านที่มันไม่มีเปลวหรือบางความคิดบางอย่างมันทำได้หลุม พาไปที่อันตราย แต่ความคิดบางอย่างก็พาไปในที่สบาย ทีนี้ทางที่เราไปนั้นบางทีถ้าเราไม่ดูจุดหมายปลายทางเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ใจของเราแยกตัวออกจากความคิดเพื่อจะได้ดูว่าความคิดแบบนี้มันจะไปไหนความคิดแบบนั้นจะไปไหนเราจะได้เลือกให้ถูกต้อง ก็คนที่เข้าไปในทางที่จะไปถึงหลุมถ่าน ที่กำลังร้อนอยู่เขาก็ไม่รู้ตัว ว่าหนทางของเขาไปทางนั้น เขาตามความสบายของเขา แต่พอถึงปลายทางเอา สายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องดูปลายทางไว้ก่อน ว่าความคิดแบบนี้จะไปไหนเราก็จะได้เลือกถูกต้อง นี่ท่านบอกว่าปัญญามันเกิดขึ้นเมื่อเราถาม อะไรที่เราทำลงไปแล้วจะเป็นไปเพื่อความสุขกาลนาน นี่เรียกว่าเป็นปัญญาเพราะอะไรข้อหนึ่งเรารู้ความสุขกาลนานมีอยู่ในโลก สอง มันดีกว่าแค่ระยะสั้นสามมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา การกระทำก็รวมความคิดด้วย เพราะฉะนั้นจะปล่อยใจของเรามันคิดเรื่อยไปมันไม่ถูก มันกำลังสร้างกรรมอยู่ จะรู้หรือไม่รู้มันก็สร้างกรรมอยู่เพราะฉะนั้นก็พยายามให้มีความรู้เกี่ยวกับความคิดให้แยกจิตของเราออกจากความคิดทั้งหลาย ให้อยู่กับลมเราจะได้อยู่ในฐานะที่มองเห็นได้ไกล เพื่อประโยชน์ของเราและก็เพื่อประโยชน์ของคนที่รอบตัวเราด้วย